ขอบคุณเงินที่หลั่งไหลเข้าสู่ชีวิตฉันอย่างท่วมท้น กระแสแห่งความมั่งคั่งของจักรวาลไหลเวียนอยู่ในตัวฉัน เงินทองเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย เงินเข้ามาอีกแล้ว เงินเข้ามาอีกแล้ว เงินเข้ามาอีกแล้วจากทุกทิศทุกทาง เงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉันจากหลากหลายช่องทาง เงินท่วมท้นเข้ามาหาฉัน เข้าสู่ชีวิตฉัน ยอดเงินโอนเข้าบัญชีฉัน บัญชีธนาคารพรุนไปหมดเลย เงินเข้าทั้งยามหลับ ยามตื่น ยามกลางคืน ยามกลางวัน ฉันรวยขึ้นอัตโนมัติ จากงานการอาชีพมหัศจรรย์ที่ฉันได้ส่งคุณค่าออกสู่โลก เงินทองมากมายจึงหลั่งไหลเข้าสู่ชีวิตของฉัน ความมั่งคั่งไหลเวียนอยู่กับทุกอนูเซลล์ในตัวฉัน ทุกลมหายใจ เงินเข้ามาอีกแล้ว เงินเข้ามาอีกแล้ว เงินเข้ามาอีกแล้วจากทุกทิศทุกทาง เงินเข้าบัญชีฉันอย่างสุจริต อย่างถูกต้อง อย่างง่ายดายทุกประการ เงินเข้ามาอีกแล้ว ขอบคุณ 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 เงินเข้าบัญชีพรุน เงินเข้ามาอีกแล้ว เงินเข้ามาอีกแล้ว ขอบคุณ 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 เงินเข้าบัญชีพรุน เงินเข้ามาอีกแล้ว เงินเข้ามาอีกแล้ว ขอบคุณ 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 เงินเข้าบัญชีพรุน เงินมาจากทุกทิศทุกทาง เงินหลั่งไหลเข้าสู่ชีวิตฉันอย่างง่ายดาย ขอบคุณ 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 ขอบคุณเงินที่หลั่งไหลเข้าสู่ชีวิตฉันอย่างท่วมท้น กระแสแห่งความมั่งคั่งของจักรวาลไหลเวียนอยู่ในตัวฉัน เงินทองเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย เงินเข้ามาอีกแล้ว เงินเข้ามาอีกแล้ว เงินเข้ามาอีกแล้วจากทุกทิศทุกทาง เงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉันจากหลากหลายช่องทาง เงินท่วมท้นเข้ามาหาฉัน เข้าสู่ชีวิตฉัน ยอดเงินโอนเข้าบัญชีฉัน บัญชีธนาคารพรุนไปหมดเลย เงินเข้าทั้งยามหลับ ยามตื่น ยามกลางคืน ยามกลางวัน ฉันรวยขึ้นอัตโนมัติ จากงานการอาชีพมหัศจรรย์ที่ฉันได้ส่งคุณค่าออกสู่โลก เงินทองมากมายจึงหลั่งไหลเข้าสู่ชีวิตของฉัน ความมั่งคั่งไหลเวียนอยู่กับทุกอนูเซลล์ในตัวฉัน ทุกลมหายใจ เงินเข้ามาอีกแล้ว เงินเข้ามาอีกแล้ว เงินเข้ามาอีกแล้วจากทุกทิศทุกทาง เงินเข้าบัญชีฉันอย่างสุจริต อย่างถูกต้อง อย่างง่ายดายทุกประการ เงินเข้ามาอีกแล้ว ขอบคุณ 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 เงินเข้าบัญชีพรุน เงินเข้ามาอีกแล้ว เงินเข้ามาอีกแล้ว ขอบคุณ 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 เงินเข้าบัญชีพรุน เงินเข้ามาอีกแล้ว เงินเข้ามาอีกแล้ว ขอบคุณ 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 เงินเข้าบัญชีพรุน เงินมาจากทุกทิศทุกทาง เงินหลั่งไหลเข้าสู่ชีวิตฉันอย่างง่ายดาย ขอบคุณ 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 ขอบคุณเงินที่หลั่งไหลเข้าสู่ชีวิตฉันอย่างท่วมท้น กระแสแห่งความมั่งคั่งของจักรวาลไหลเวียนอยู่ในตัวฉัน เงินทองเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย เงินเข้ามาอีกแล้ว เงินเข้ามาอีกแล้ว เงินเข้ามาอีกแล้วจากทุกทิศทุกทาง เงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉันจากหลากหลายช่องทาง เงินท่วมท้นเข้ามาหาฉัน เข้าสู่ชีวิตฉัน ยอดเงินโอนเข้าบัญชีฉัน บัญชีธนาคารพรุนไปหมดเลย เงินเข้าทั้งยามหลับ ยามตื่น ยามกลางคืน ยามกลางวัน ฉันรวยขึ้นอัตโนมัติ จากงานการอาชีพมหัศจรรย์ที่ฉันได้ส่งคุณค่าออกสู่โลก เงินทองมากมายจึงหลั่งไหลเข้าสู่ชีวิตของฉัน ความมั่งคั่งไหลเวียนอยู่กับทุกอนูเซลล์ในตัวฉัน ทุกลมหายใจ เงินเข้ามาอีกแล้ว เงินเข้ามาอีกแล้ว เงินเข้ามาอีกแล้วจากทุกทิศทุกทาง เงินเข้าบัญชีฉันอย่างสุจริต อย่างถูกต้อง อย่างง่ายดายทุกประการ เงินเข้ามาอีกแล้ว ขอบคุณ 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 เงินเข้าบัญชีพรุน เงินเข้ามาอีกแล้ว เงินเข้ามาอีกแล้ว ขอบคุณ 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 เงินเข้าบัญชีพรุน เงินเข้ามาอีกแล้ว เงินเข้ามาอีกแล้ว ขอบคุณ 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 เงินเข้าบัญชีพรุน เงินมาจากทุกทิศทุกทาง เงินหลั่งไหลเข้าสู่ชีวิตฉันอย่างง่ายดาย ขอบคุณ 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 ขอบคุณเงินที่หลั่งไหลเข้าสู่ชีวิตฉันอย่างท่วมท้น กระแสแห่งความมั่งคั่งของจักรวาลไหลเวียนอยู่ในตัวฉัน เงินทองเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย เงินเข้ามาอีกแล้ว เงินเข้ามาอีกแล้ว เงินเข้ามาอีกแล้วจากทุกทิศทุกทาง เงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉันจากหลากหลายช่องทาง เงินท่วมท้นเข้ามาหาฉัน เข้าสู่ชีวิตฉัน ยอดเงินโอนเข้าบัญชีฉัน บัญชีธนาคารพรุนไปหมดเลย เงินเข้าทั้งยามหลับ ยามตื่น ยามกลางคืน ยามกลางวัน ฉันรวยขึ้นอัตโนมัติ จากงานการอาชีพมหัศจรรย์ที่ฉันได้ส่งคุณค่าออกสู่โลก เงินทองมากมายจึงหลั่งไหลเข้าสู่ชีวิตของฉัน ความมั่งคั่งไหลเวียนอยู่กับทุกอนูเซลล์ในตัวฉัน ทุกลมหายใจ เงินเข้ามาอีกแล้ว เงินเข้ามาอีกแล้ว เงินเข้ามาอีกแล้วจากทุกทิศทุกทาง เงินเข้าบัญชีฉันอย่างสุจริต อย่างถูกต้อง อย่างง่ายดายทุกประการ เงินเข้ามาอีกแล้ว ขอบคุณ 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 เงินเข้าบัญชีพรุน เงินเข้ามาอีกแล้ว เงินเข้ามาอีกแล้ว ขอบคุณ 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 เงินเข้าบัญชีพรุน เงินเข้ามาอีกแล้ว เงินเข้ามาอีกแล้ว ขอบคุณ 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 เงินเข้าบัญชีพรุน เงินมาจากทุกทิศทุกทาง เงินหลั่งไหลเข้าสู่ชีวิตฉันอย่างง่ายดาย ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ